โอเคครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Terraria นะฮะ ก็คือ ทุกๆคลิป Terraria ผมจะอัด 20 นาทีนะ แล้วก็ตัดจบเลยฮะ จะไม่มีเป้าหมายอะไรทั้งสิ้นนะ คือเป้าหมายคือจบเกมนั่นแหละ แต่ว่าผมจะอัดทุกๆ 20 นาทีนะครับผม โอเคผม เริ่มจาก EP แรกเลย ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ 20 นาที ตัดจบ อาจจะเกิน 20 นาทีมาสักนิดนึงก็ได้ เพราะว่ามันไม่รู้จะทำอะไรละ คือช่วงนี้ผมก็เบื่อๆนะ โอเค เริ่มต้นมาตัดไม้แล้วกัน ไม่รีรอเริ่มมาตัดไม้เลย Expert ด้วยนะ ผมลืมบอกไป Expert Master ผมเล่นไม่ไหว ผมลองมาละ ฝีมือยังอ่อนมากในการเล่น จิบหายละ สลามมาแล้ว เช็คก่อน อุ๊ย ตีบอกดี ตีบอกดี เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวมัน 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 โอ้ย เจ็บ โอเค สร้างบ้าน NPC ก่อนเลยสิ่งแรก อย่าเข้ามานะ โอเค เล็กไปเปล่าวะ ไม่รู้ สร้างก่อน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเสียงมันได้หรือเปล่า ไม่มีระบบทดสอบเสียงนะ ก็เลยไม่รู้ว่าคลิปออกมาดีหรือเปล่า ลดอีกทีตอนอัดคลิปเสร็จแล้วกัน เพราะว่าผมก็ตัดต่อไม่เป็นด้วย นี่บ้านไกด์เสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นบ้านของ Merchant ดาบมาทำไม เอ้า ช่างมันก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอเค ไม้หมด ตัด พอดีไหมบ้า ลองดูก่อน อันนี้จะพอดีไหม 17 แล้ว น่าจะพอดีอยู่ ปึ๊บ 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 สร้างง่ายๆ การสร้างบ้าน ปึ๊บ ประตู เหล็ก ไม่พอ ตัดก่อน ตัดเพิ่ม ตัดเพิ่ม ส่วนในคลิป ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงดีคือ เป็นมือใหม่ด้วยแหละ อาจจะมีตะกุกตะกักนิดนึงในการพูดนะ พยายามอยู่ ให้ชินอยู่ หูฟังแปลกๆนะ พอไหม12พอเหอะ โอเค เอ๊ะทำไมมัน หายไปไหนกันหมด เราจะมาไหนได้ อย่างนี้เลย โอเค เอาท็อตมาเพิ่มแปะเลย อันนี้บ้านของมีชัย แล้วก็ แพลตฟอร์มอีก2อัน โอเค แต่ตอนแรกก็สำรวจกันดีกว่าเอ๊ะดาบที่ค้ามาติดลบอ่ะ เฮ้ยไม่ติดลบด้วยสวย เอาเลยนี่เห็ดด้วยเก็บเห็ดก่อน เห็ดเพิ่มเลือดได้ อุ้ยเก็บ โอ้ยจะตายแล้ว โอเค ส่วนซีนี้เป็น seed crimson นะฮะ เรามาเช็คขวาก่อนแล้วกันว่าขวาจะเป็น crimson หรือซ้าย ชื่อสำรวจออกผจญภัย โอ้ทะเลทรายแฮะ เสียงเกมมันดังเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยไปเช็คในคลิป หวังว่าคลิปจะออกมาแล้วมันเสียงเกมไม่ดังเกินไป ชื่ออุ้ยโอเอซิสอีกแล้วเหรอ อ๋อฮะ ตอนนี้4 นาทีแล้ว ต้องให้คุ้มต้องให้คุ้ม เอากระบองเพชรไปแล้ว กระบองเพชรกระบองเพชร อ่าฮะ ปึ๊บ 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 โอเคไม่ดีไม่ตีโดนสลามถือว่าดี เฮ้ย อันนี้เอามาก่อน จะเจอ crimson เราจะได้มาอุด ช่องแข็ง crimson นะ jungle ฝั่งขวาเป็น jungle โอ้แย่ละสลามนี่อึดด้วย ช่วงต้นทำอะไรไม่ได้หนี หนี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  ชืดชืดหนีด่วน แล้วก็อันนี้เหรอ แพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม โอ้โหค้างคาว3ตัวให้ตายเถอะไบรอัน ตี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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บตายจะตายจะตายจะตาย อย่านะตบเลือดหน่อย เยอะ ก็คือไม่มีน้ำยาวาร์ปด้วย เหลือ4 วิ14 วิกินยาได้ เกือบตาย อุ้ยกอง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  โอ้ ถือว่าใช้ได้นะของ มีหอกตีไกลอยู่หนึ่งอัน อ๋อ โอเค โดดขึ้นไป โดดขึ้นไป มีปลาปิรันย่าด้วยฮะ เอาไงดีล่ะทีนี้ ลงน้ำรอปิรันย่าตกตก โอเค สวย ปึ๊บ เฮ้ยค้างคาวอีกแล้ว อุ้ย12 damage เหี้ยแรงมาก อุ้ยแรงมาก โอเค ขวาเห็นแบ็คแมนตัวหนึ่ง แบทแมนอะไรนะแบทเฉยๆลงไปลงไปตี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  โอเคแบทตายละ เอาติดอะไรไม่ได้วะ ครับท็อปเพิ่มก่อน ไหนละค้างคาว ค้างคาวมาอีกแล้วอ่ะโอ้ย ลำบากจังเลย โอ้โหมา2ตัว โอ้ตาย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  ตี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  รีบตายให้หน่อยสิอย่าพูด อุ้ยเหี้ยสลามมาอีกโอ้โหเพียบ ชิบหายแล้วไง โอ้โหสลาม แย่ละ โอ้โหมาอีกเพียบเลยว่ะ ปั๊บโอเค อุ้ยเกือบตาย ไม่เป็นไรกล่องนั้นเดี๋ยวค่อยไปใหม่ โอ้โห เกือบ สมองเทงแล้ว เราเอากล่องเก็บของกัน ไปข้างหลังนี้แล้วกัน โอ้โหเกือบแล้วไงล่ะ ครับ แล้วไม่ได้46 50ไม่ได้ดาบ10เมลี โอเคตามดาวกันแล้วกัน ใช้ไอเทม เอาเก็บไอเทมชั่วคราวกัน แล้วก็ เอาชุดมาหนึ่งกัน โอเคแล้วกัน แต่ว่าซ้ายอ่ะซ้ายเป็น ทางซ้ายเป็น อ๋อ ทางซ้ายเป็นคิมสัน อู้ว้าว มาเจอทาง โอเค มีกล่องให้ไหมเอ่ย เฮ้ย accessory ใส่ โอเค กล่องละเอากลับไปใช้ที่บ้าน ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวขอสำรวจข้างบนก่อน ปึ๊บ ขอหนึ่งอันพอ ไม่มีอะไรเลยข้างบน ใช้ข้างล่างต่อแล้วกัน ทำไม merchant รอบนี้ merchant อุ้ยกระตุก โอ้นึกว่ามีอะไรเกิดขึ้น เราขุด เอ้ย merchant มา merchant มา โอ้ดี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  อุ้ยตกชิบหายแล้วไง จึ๊บโอ้ว้าว dungeon จึ๊บอุ้ยอุ้ยเกือบ กดหมดตอนนั้นทุบหมด อ๋อฝั่งนู้นเป็นทางลงมาทางนี้นี่เอง ตรงนี้เป็นน้ำ โอเค ลงมาอุ้ยกับดักกับดัก นี่ไม่เนียน เห็นนะครับ เฮ้ย ตกน้ำ ขอแค่ไม่เจอกับดักก็พอละ ขุดหินก่อน เอาไป ที่บ้าน จะได้มีเตาเผานะ ผมต้องการเตาเผาเหมือนกันนะเนี่ย แต่ช่วงแรกไม่ได้ขุดแร่นะผมขี้เกียจขุดแร่มาก เดี๋ยวรอช่วง มีที่ขุดก่อน ไอช่วงมีที่ขุดก็ต้องขุดแร่อยู่ดีแบบวะ ไม่เป็นไร ขอขี้เกียจก่อนแล้วกันช่วงแรก ขอขี้เกียจขุดแร่นะครับ ตอนนี้ก็13 นาทีแล้วผมอัดคลิปมา เหมือนเดิมฮะ Terraria จะอัดทุกๆ20 นาที เกินสักนิดนึง ขุดมา น่าจะมืดแล้วแหละ เอาใหญ่แมงมุมมาละ โอเคดึงลงมา คว้ากลับเลยแล้วกัน มืดแล้วมืดแล้ว สวัสดีคุณ มาแชนช์ คอหมูวันพิกกี้แบ็ก โอเค เก็บเงิน อุ้ยมี1โกแล้วเนี่ย มีเยอะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย อุ้ย อีกกล่องนึง แร่อะไร เตาเผา ใช้กำลังน้อย เอ้าไม่มีแร่เผาไม่ได้ขุด แล้วก็ บอกไว้ให้2 3โกไว้พอ เอ็นวิวได้อยู่ ตั้งตีเหล็ก ปึ๊บ พยายาม โอ้ครับถึงครับถึง โอเค ทำอะไรไม่ได้ช่วงแรก เอาของมาขายแบบ นี่ผมจะฟาร์มเงิน พรุ่งนี้ฟาร์มเงินก่อนแล้วกันด้วยการจับสัตว์มาขาย ยา อุ้ย monster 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 มา ตบก่อนตบก่อน คือมันคืออะไรอุ้ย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  อุ้ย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 ตาย อุ้ย เจ็บจัดเลย ปักทอดก่อน ดาวก็ดีเก็บก่อน เป็นทั้งอาโม่แล้วก็นี่ได้ แมลง โอ้เพียบเลย เก็บ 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 โอเค แมลง เวลาตก โอ้โห พอดีเลย นี่เก็บถึงด้วย เท่าไหร่ 7 ตัวละ เฮ้ย นกฮูก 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 มันจะเกาะบนบ้านเรา นี่ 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 โอ้โห สวย เฮ้ย นกฮูกเยอะ นกฮูก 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 นี่ อ๋อ ซอมบี้ตก เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่นะ ไปล็อกเป้า ผิด แมลงหมดเกลี้ยงแล้ว เอ้ย ยังมีอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่ลงมา มันลอยสูง เก็บ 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 เฮ้ย มีเงิน1ทองอยู่ในนั้น โอเค ถือว่าใช้ได้ ชืบ ชืบ เฮ้ย นกฮูก มาไข่แกะ เอ้ย ไม่ใช่นกฮูก เขาดูผิด ตุ๊กตามา ไอ้ มันสู้ลำบากจริงๆตัวนี้ 17 นาทีละ อีก3 นาที นี่ไง นี่นะ นี่ไง เอา โอเค ได้อีก3 ตอนนี้มี3 silver กับ อีก48 ชึบ แล้วก็ ชึบ เก็บเข้าไป ช็อป เรียบร้อย มี3โกแล้ว ขาดอีก56 silver จะได้แล้วเนี่ย miner อุ้ย สวย โอ้ ดาวตกได้ดีมาก โอเค กระต่ายจับหน่อย ไดมอนด์ นกฮูก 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 อุ้ย แมลงเยอะเลย แมลงลงมา แมลงลงมา จับ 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 จับให้หมด ช่วงฟาร์มเงิน ช่วงฟาร์มเงิน ฟาร์มเงินช่วงต้นเกมด้วยการจับพวกนี้มาขาย อันนี้ให้อีก เท่าไหร่ ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ละ นี่จะเป็น silver ไอ้กระต่าย กระต่าย นี่ จุ ฟาร์มเงินดีๆนี่เอง ไม่แมลงอยู่นี่ตัวนึง สับจับมาเลยนี่แมลง จับหมดจับให้หมด เฮ้ยนกฮูกนกฮูกนกฮูก จับหมดจับหมดไม่สนนกใคร จับ เอาเฮ้ยไม่ถึงโอเคถึงแล้ว ตรงนี้มีอะไรซ่อนอยู่ไหม เฮ้ยได้ อปริคอต ปึ๊บ ขาย น่าจะซื้อหมวกได้แล้วมั้ง อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยเกาะเป็น3แล้ว ไม่มีอะไรต้องซื้อต่อไป แล้วฟาร์มมาก่อน โอ้ยดาวตกมาพอดีเลย เก็บเลยน้องหัว ตายแล้ว ผลไม้แยกโซนก่อน ผลไม้ น้ำยา พวกนี้เพิ่มเลือดได้เฮ้ย monster มา นี่ตีมันตีมันตีมัน ใกล้เช้าละใกล้เช้าละ อุ้ย เลยเวลาละโอเค นี่ขอเก็บนี่อีกตัวนึงก่อนจบ ชึบ เฮ้ยดาว <laughs> จะจบได้ไหมเนี่ยได้จบสักที เก็บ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 โอเคโอเค มาจบคลิปกันดีกว่า ก็โอเคครับผม ก็ถึงเวลาสมควรแล้วผมก็ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก่อนจบ จริงๆก่อนจบสุดท้ายแล้วโอเค จบละบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า